insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News ข่าวลือสะพัด สั่งคนวิ่งล็อบบี้ตุลาการให้วินิจฉัยปมวาระนายก แปด ปี ออกมาตามแนวทางที่ต้องการ ทำศาลรัฐธรรมนูญหนักใจ ถือว่าลบหลู่การทำหน้าที่ สิบเก้า สิงหาคม มีกระแสข่าวว่า ขณะนี้กำลังมีการล็อบบี้อย่างหนัก ในคดีที่มีการยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญ เพื่อวินิจฉัยว่าพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ครบ แปด ปีตามที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญ ยี่สิบสาม สิงหาคมนี้หรือไม่ โดยมีผู้ได้รับคำสั่งด่วน เดินสายล็อบบี้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ เพื่อให้ผลการวินิจฉัยออกมาตามที่ฝ่ายตนต้องการ แหล่งข่าวระบุว่าฝ่ายศาลมีความหนักใจอย่างมากกับการล็อบบี้ครั้งนี้ ซึ่งเป็นเรื่องที่เสี่ยงต่อชื่อเสียงมาก โดยถือว่าเป็นเรื่องน่าอับอาย และลบหลู่การทำหน้าที่ของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ จากคนที่เคยมีความสุขที่สุดในประเทศ เล่นกอล์ฟกับก๊วนขาประจำ แทบทุกวันเสาร์ วันนี้ท่านผู้นำประเทศยาวนานเกือบ แปด ปี น่าจะเริ่มรู้สึกว่าความทุกข์เป็นอย่างไร เมื่ออยู่ในสภาวะเหมือนไฟลนก้น จะอยู่ต่อหรือจะไปยังไม่แน่ อันที่จริงไม่น่าจะเป็นเรื่องเยอะ ตัวเองรับเงินเดือนนายกมาตั้งแต่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก็ควรรู้ว่ามีกฎหมายไม่ให้ใครเป็นนายกเกิน แปด ปี ตัวเองก็ต้องหยุด แต่เรื่องของการเสพติดอำนาจอยู่บนหลังเสือ ทำให้แก้ปัญหานี้ได้ยาก ถ้าลงแล้วจะเป็นยังไง อยู่ในประเทศได้หรือไม่ ช่วง แปด ปีที่ผ่านมา ขบวนการสามลุงได้สะสมโจทย์จองเวรไว้ไม่น้อย ยังไม่นับพฤติกรรมน่าสงสัยหลายประการ ความมั่งคั่ง อยู่ดีกินดี มีผลประโยชน์มหาศาล เกี่ยวโยงกับพวกเจ้าสัว นายทุนพ่อค้าไฟฟ้า ทำให้การจะลงจากอำนาจไม่ใช่เรื่องง่าย ท่านยังคงไม่รู้ด้วยเช่นกันว่าตัวเองจะเป็นยังไง แม้ปากจะอ้างว่ารอศาลรัฐธรรมนูญ ถ้าไม่อยากเป็นต่อก็คงไม่ต้องกลายเป็นเรื่องที่ให้นักกฎหมายศรีธนญชัย ดิ้นรนหาทางให้ท่านได้อยู่ต่อเพื่อผลประโยชน์ร่วมกัน เที่ยงคืนวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คือวาระครบกำหนด แปด ปี ที่ท่านได้เป็นนายก จะผ่านมากี่รัฐธรรมนูญ ก็สุดแล้วแต่ ถ้านับเลขเป็นก็ดูเลยว่า เริ่มกินเงินเดือนนายก ตั้งแต่วันไหน เอาวันนั้นเริ่มต้น ไม่ต้องเอาลีลานิติศรีธนญชัย ตะแบงศาสตร์ หรือบิดาการยกเว้นมานำร่อง ชาวบ้านนักกฎหมายคาดเดาสารพัดว่าท่านจะทำยังไง รอสัญญาณว่าอะไรเป็นอะไรหรือไม่ หรือทุกองค์กรที่เกี่ยวข้องต้องรอสัญญาณด้วย มีคนเก่งว่าท่านอาจเลือกยุบสภาแล้วรักษาการนายก เพื่อเป็นประธานประชุมเอเปกในพฤศจิกายน ไม่ให้คนอื่นมาเป็นนายกแทน ปัญหาอยู่ที่ว่ามันจะไม่ง่ายเหมือนที่เคยเป็นการยุบสภายุคนี้ใช่ว่าคนเป็นนายกคิดอยากจะยุบก็ยุบเพื่อประโยชน์ของตัวเอง ทำไม่ได้หรอก ถ้าไม่มีสัญญาณ จะยุบสภาต้องมีเหตุผล ยังมีกฎหมายการเงิน กฎหมายสำคัญค้างอยู่ ดังนั้นการจะยุบสภาเพื่อความอยู่รอดของคนบางคน สกัดกั้นหนทางคนบางคนไม่ให้ขึ้นมาเป็นใหญ่ จึงเป็นสิ่งที่ไม่น่าจะมีสัญญาณให้ทำได้ แม้จะอยากทำก็ตาม ดังนั้นสัญญาณจึงสำคัญเหมือนกรณีที่มีข่าวว่าลุงป้อมอยากเป็นนายกพูดได้แต่ว่ามีสัญญาณตอบรับเชิงบวกหรือไม่ ถ้าไม่มีก็เป็นเพียงฝันลมๆแล้งๆ เสาร์ที่ผ่านมาท่านงดเล่นกอล์ฟยกเลิกกระทันหันทั้งที่นัดพวกก๊วนไว้แล้วแสดงว่ามีปัญหาอารมณ์ไม่สนุกพอจะเล่นกอล์ฟได้หรือมีประเด็นความอยู่รอดของตัวเองสำคัญดังนั้นเสาร์นี้ก็เช่นกันว่าจะเล่นกอล์ฟหรือไม่ถ้าไม่เล่นสัญญาณชัดเจนว่าท่านเผชิญวิกฤตเรื่องความอยู่รอดช่วงหลังได้เห็นอาการไม่แน่ใจในสภาพตนเองเลี่ยงผู้สื่อข่าวอารมณ์เลื่อนลอยนั่นเป็นท่าทีคนมีความกังวลในอนาคตความอยู่รอดเมื่อความไม่แน่นอนยังเป็นอยู่อะไรที่ปิดเกมได้ท่านน่าจะรีบทำดังนั้นในช่วงนี้น่าจะมีการรวบรัดงานแต่งตั้งโยกย้ายนายตำรวจประจำปี นี่เป็นเรื่องด่วนเกี่ยวโยงกับผลประโยชน์เงินเงินทองทองซึ่งรู้กันอยู่ในวงการสีกากีชาวบ้านไม่รู้ด้วย ที่ผ่านมาการแต่งตั้งโยกย้ายตำรวจล่าช้าบางปีกว่าจะสรุปได้ก็มกราคมปีใหม่แต่ปีนี้อะไรไม่แน่เหมือนเดิมการรวบรัดตัดตอนให้เร็วจึงจำเป็น แรงกดดันมาแทบทุกสารทิศอาจารย์มหาวิทยาลัยหลายสถาบันอาจารย์นิติศาสตร์นักกฎหมายต่างเข้าชื่อเรียกร้องให้ท่านหยุดการทำงานแค่วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมบางองค์กรนักร้องเตรียมร้องศาลรัฐธรรมนูญเรื่อง แปด ปี ปัญหาอยู่ที่ว่าท่านจะอยู่หรือไปโยงถึงอีกสองลุงด้วยมาด้วยกันเพราะท่านทำรัฐประหารฉีกรัฐธรรมนูญล้มรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งอีกสองลุงเข้ามาตีกินแลกกับการค้ำฐานอำนาจท่านห้าวเป้งซึ่งเป็นรุ่นน้องดังนั้นขบวนการตีกินจากรัฐประหารได้พยายามอย่างรากลึกวางแผนตั้งแต่เขียนรัฐธรรมนูญมีสวเป็นตัวช่วยมีกฎหมายฉุกเฉินจัดการม็อบบริหารการเงินแบบไร้การตรวจสอบจึงอยู่ในสภาพคล่องตัวคล่องมือและคล่องคออย่างยิ่งอยู่มาแปดปีท่ามกลางเสียงครหาว่าอวยธุรกิจเจ้าสัวกลุ่มค้าปลีกไฟฟ้า น้ำเมา และอะไรที่เข้าทาง ขณะที่ชาวบ้านอมทุกข์เลือดตาแทบกระเด็น ท่านและพวกสะสมหนี้สาธารณะจนบานเบอะ กู้ไม่เลือกหน้า ตัวเลขคนจน หนี้ครัวเรือนพุ่งน่ากลัว ท่านและพวกปล่อยให้มีการทุจริตคอร์รัปชันต่อเนื่อง โครงสร้างประเทศด้านการเมือง เศรษฐกิจ สังคม จริยธรรม ศีลธรรม คุณธรรม จรรยา เสื่อมโทรม กระบวนการยุติธรรมมีปัญหา ประเทศกลายเป็นรัฐล้มเหลวโดยพฤตินัย นี่เป็นวิกฤตสำคัญของท่าน ไม่มีเสียงเรียกร้องให้อยู่ต่อ พวกติ่งหรือกองเชียร์ยังต้องลดความคึกคักเพราะรู้ดีว่ากวนสามลุงเป็นปัญหาชาติจริง อีกไม่กี่วันจะรู้ว่ากวนท่านจะเป็นยังไง รัฐบาลรัฐสภาจะอยู่สภาพไหน อนาคตบ้านเมืองจะถูกกำหนดทิศทางด้วยศาลรัฐธรรมนูญจะมีบทบาทยังไง นำไปสู่การเปลี่ยนผ่านหรือไม่ นี่เป็นเรื่องประโยชน์ของประชาชน ได้แต่หวังว่าแผ่นดินนี้ยังศักดิ์สิทธิ์ ความชั่วร้ายที่ครอบงำบ้านเมืองมานาน ก็ควรถึงจุดจบ เปิดทางให้ฟื้นฟูจากความเสื่อมโทรม เพราะการคอร์รัปชันอำนาจโดยกลุ่มผลประโยชน์ ประกอบด้วยผู้กุมอำนาจรัฐ และอำนาจเศรษฐกิจ โกตาบายา ราชปักษา อดีตผู้นำศรีลังกา หลบภัยอยู่ในกรุงเทพเวลานี้ คงอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเมืองไทยด้วยแหละ ใครจะรู้ อาจมีเพื่อนร่วมชะตากรรมก็ได้ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากผู้จัดการออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ